กลุ่มโรงเรียนเมือง 6 โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตามแนววิถีพุทธ กลุ่มโรงเรียนเมือง 6 มีโรงเรียนในกลุ่มจำนวน 13 โรงเรียน นำโดยนายสมบัติกองจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคอนแสน ประธานกลุ่มโรงเรียนเมือง 6 ศึกษานิเทศประจำกลุ่มเมือง 6 ท่านจารุวรรณ ปะวะโข กลุ่มโรงเรียนเมือง 6 มีจำนวน 13 โรงเรียนประกอบไปด้วย โรงเรียนบ้านหนองบุนาลำ โรงเรียนบ้านดอนหาดดงเหลาต้อง โรงเรียนชุมชนสามพร้าว โรงเรียนบ้านหนองบัวประชาสวรรค์ โรงเรียนบ้านหนองคอนแสน โรงเรียนบ้านถ่อนน้อยหนองไผ่คำ โรงเรียนบ้านหนองนาคำ โรงเรียนบ้านหนองแก โรงเรียนบ้านโกย โรงเรียนบ้านจำปาโนนสะอาด โรงเรียนบ้านอีเลียน โรงเรียนบ้านหนองว่าหนองไผ่ และโรงเรียนบ้านเซประชาอุทิศ กลุ่มโรงเรียนเมือง 6 ได้จัดการเรียนการสอนโดยวิธีการสอนแบบ Active Learning โดยนำแนววิถีพุทธมาส่งเสริมการจัดการศึกษาดังนี้ 1. ด้านกายภาพ 7 ประการ กลุ่มโรงเรียนเมือง 6 ได้มีการจัดทำป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ มีพระพุทธรูปหน้าโรงเรียน มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียน มีพระพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น มีห้องพระพุทธศาสนาหรือลานธรรม ไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ 100% 2. ด้านการเรียนการสอน 5 ประการ กลุ่มโรงเรียนเมือง 6 ได้จัดให้บริหารจิตเจริญปัญญา ก่อนเข้าเรียนเช้าบ่ายทั้งครูและนักเรียน บูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูพานักเรียนทำโครงงานคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสาสัปดาห์ละ1 ครั้ง ครูผู้บริหารและนักเรียนทุกคนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละ1 ครั้ง ครูผู้บริหารและนักเรียนทุกคนเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละ1 ครั้ง 3. ด้านพฤติกรรม ครู ผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน 5 ประการ คณะผู้บริหาร ครูและนักเรียนกลุ่มเมือง 6 ได้มีการรักษาศีล 5 ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม ก่อนรับประทานอาหารจะมีการพิจารณาอาหาร รับประทานอาหารไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ ประหยัดอดออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของ มีนิสัยใฝ่รู้ สู้สิ่งยาก 4. ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ 8 ประการ กลุ่มโรงเรียนเมือง 6 ได้ให้ความสำคัญของการไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน ไม่ดุด่านักเรียน ชื่นชมคุณความดีหน้าเสาธงทุกวัน โฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก เช่น ความรู้สึกที่ได้ทำความดี ครูผู้บริหารและนักเรียนมีสมุดบันทึกความดี ครูผู้บริหารและนักเรียนสอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรีเป็นอย่างน้อย บริหารจิตเจริญปัญญาก่อนการประชุมทุกครั้ง มีพระมาสอนอย่างสม่ำเสมอ 5. ด้านกิจกรรมวันพระ 4 ประการ กลุ่มโรงเรียนเมือง 6 ได้จัดกิจกรรมใส่เสื้อขาวทุกคน ทำบุญใส่บาตร รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน และสวดมนต์แปล กลุ่มเมือง 6 ขอจบการนำเสนอ โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตามแนววิถีพุทธ ขอขอบคุณค่ะ